สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ดี้พาคุณผู้ชมมาเที่ยวที่ถนนคนเดินวันอาทิตย์กองเสบียงฟาร์มจังหวัดนครสวรรค์สวนสาธารณะในรูปแบบฟาร์มที่ใกล้ตัวเมืองเพียงข้ามสะพานเดชาติวงศ์ถึงสี่แยกหน้าค่ายเลี้ยวซ้ายมาทางหนองปิงประมาณ ห้าร้อย เมตรก็ถึงแล้วค่ะ เข้ามาถึงก็จะเห็นน้องๆกำลังสนุกสนานกับสนามเด็กเล่นในมุมต่างๆ ยามเย็นวันอาทิตย์แบบนี้เห็นรอยยิ้มของเด็กๆก็สดชื่นดีนะคะ เดินตรงมาอีกหน่อยก็ถึงโซนถนนคนเดินพ่อค้าแม่ค้าหน้าตาคุ้นตาคนนครสวรรค์ทั้งนั้น และยังบอกพี่ดี้ว่าถึงแม้ว่าช่วงนี้ฝนจะตกแต่พ่อค้าแม่ค้าก็ยังสู้กันอยู่นะคะ ถ้าหน้าฝนเบาแล้วก็จะมีของมาขายเยอะกว่านี้อีก อย่างไรก็มาเที่ยวกันได้ทุกๆวันอาทิตย์เลยนะจ๊ะ เห็นความตั้งใจของพ่อค้าแม่ค้ากันแบบนี้แล้วพี่ดี้ขอส่งกำลังใจด้วยการอุดหนุนคนท้องถิ่นกันแบบรัวๆ ซื้อของกันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มานั่งฟังเพลงบริเวณหน้าเวทีใหญ่ มีเก้าอี้เตรียมไว้ให้นะคะ แอบเห็นบางครอบครัวเอาเสื่อมาปูนั่งกันแบบชิลๆกันไปเลยค่ะ เพราะที่นี่นะคะจะมีเด็กๆและเยาวชนมาประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่งคอนเทสต์ทุกๆวันอาทิตย์ตลอดทั้งเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาร่วมเชียร์ให้กำลังใจน้องๆกันได้ ใครจะได้เป็นแชมป์ปีนี้มาร่วมลุ้นกันค่ะ ก่อนกลับพี่ดี้ขอแวะไปให้อาหารเจ้าฝูงกระต่ายน่ารักน่ารักหมูแคะจิ๋วสามพี่น้อง และสมาชิกใหม่อย่างฝูงฮิปโปแคะเพื่อเก็บภาพบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ ถนนคนเดินทุกวันอาทิตย์กองเสบียงฟาร์มอีกหนึ่งความสุขของคนนครสวรรค์